สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดราคาทองในประเทศช่วงกลางวันรักษาระดับจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสี่ห้าหนึ่ง ถึง สามสิบสองจุดหกห้าสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสูงขึ้นทางเทคนิคหลังจากที่ราคาปรับตัวลงแตะระดับต่ำสุดในรอบเกือบหนึ่งเดือนท่ามกลางแนวโน้มที่สหรัฐ กับประเทศคู่ค้าต่างๆจะสามารถบรรลุข้อตกลงการค้าก่อนถึงกำหนดเส้นตายวันที่เก้ากรกฎาคมล่าสุดนะคะการเจรจาระหว่างสหรัฐและแคนาดาเดินหน้าต่อได้หลังแคนาดายินยอมระงับแผนจัดเก็บภาษีบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐส่งผลให้ตลาดคลายความกังวลประเด็นสงครามการค้าหนุนค่าเงินดอลลาร์รวมถึงคาดการณ์ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ลงสามครั้งในปีนี้โดยตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับลดครั้งแรกในเดือนกันยายนและปรับลงรวม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้หลังข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐออกมาสอดคล้องกับคาดการณ์ของตลาดขณะที่ตลาดนะคะจับตาข้อมูลของตลาดแรงงานสหรัฐที่จะเปิดเผยในสัปดาห์นี้เพิ่มเติมเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดอ้างอิงราคาของวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งในการราคาครั้งที่สิบเอ็ดเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นห้าร้อย บาทขาย ห้าหมื่นหกร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ขาย ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่สามสิบราคาคงที่แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะแม่สินก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ